หวี เก่าที่สุด ในสยาม นำเข้าจากอินเดีย อายุถึง สองพัน ปี หวี ที่เราใช้หวีทุกวันนี้นะครับมีมาแต่เมื่อไหร่นั้น ยังไม่ทราบนะครับ แต่ในดินแดนไทยพบหลักฐานหวีที่เก่าที่สุด ในขณะนี้ เป็นหวีที่ทำมาจากงาช้างนะครับ ที่นำเข้ามาจาก ประเทศอินเดียนะครับ พบที่เมืองโบราณจันเสน อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ เมื่อตรวจสอบอายุของหวี ปรากฏว่ามีอายุถึง สองพัน ปีมาแล้วนะครับ สภาพของหวีนั้นชำรุดแตกหักตรงบริเวณซี่ และด้านบนมีการทำภาพสลักอยู่ ทั้งสองด้านนะครับ ลวดลายที่ทำนั้น มีนักวิชาการสันนิษฐานว่า ลวดลายนั้นเปรียบเทียบได้กับศิลปะอินเดียภาคใต้นะครับ แบบ อมราวดีนะครับในพุทธศตวรรษที่ หกถึงแปดนะครับ ส่วนลวดลายนั้นแบ่งเป็นสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งอ่ะเป็นรูปหงส์ อีกด้านจะแบ่งเป็นลายสองแถว ด้านบนเป็น ลักษณะมงคลแปดอย่างตามคติอินเดียนะครับ โดยเรียงลำดับจากซ้ายมาขวา ดังนี้ พระอาทิตย์ หรือพระจันทร์นะครับ หม้อปุรณคตะ รวงผึ้ง ศรีวัสสัง สัง แซ่จามอน และพระจันทร์หรือพระอาทิตย์นะครับ และมีลายรูปม้าอยู่ด้านล่าง นักวิชาการสันนิษฐานว่าเมื่อดูจากลวดลายที่ปรากฏบนหวีนี้แล้ว ผู้ที่ ใช้หวีเนี่ย ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลต่อตัวเอง แต่ก็อาจจะใช้ ประกอบพิธีกรรม อย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นได้